ค่ะนี่ก็เป็นทางเข้าวัดสนามเหนือที่เรามานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ข้ามไปฝั่งเกาะเกร็ดนะ วันนี้อุ๋ยก็มาเที่ยวแบบ eco นะคะ ก็คือเราจะ ให้มีขยะน้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะวันนี้ ตรงนี้เป็นก่อนที่จะข้ามฝั่งนะคะ ก็จะมีขายของ เยอะมากเลยหมวกใบนี้สวยมากเลยนะคะหมวกใบนี้ใหญ่มาก คือถ้าเทียบกับอุ๋ยแล้วดู คือใหญ่มาก น่ารักค่ะ หมวกน่ารักมาก แล้วก็มีของขายเยอะเลย อันนี้คือฝั่งนี้ที่เรายังไม่ได้ข้ามไปเลยนะคะ นี่คือ วัดสนามเหนือนะคะ มีตะกร้าด้วย
มีแต่คนกลับ
เรือมาพอดีเลยคือคนกลับเยอะมากเลยนะคะ เมื่อกี้คือเหมือนกับว่าเขาน่าจะเริ่มมากันตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ อันนี้ก็ ใกล้เย็นแล้วก็คงจะคนน้อยแล้วนะคะ แต่ก็หวังว่าจะยังมีของขายอยู่เนาะ ฝนตกแล้ว แต่วันนี้อากาศดีไม่ร้อนแต่ว่าฝนเริ่มตก ค่ะนี่ก็คืออุปกรณ์ที่อุ๋ยหิ้วมาในวันนี้นะคะ ก็จะมีกล่องนะคะ ถุงผ้า ช้อนส้อม หลอดนะคะ แก้วน้ำ แล้วก็มีถุงซิลิโคนนะคะ เผื่อไว้ซื้อของกลับบ้านค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นกล่องซิลิโคนนะคะ อันเป็นแบบนี้ เอา30ค่ะ ราดน้ำจิ้มหมูกรอบ
ใบชะพู
ขอบคุณค่ะ
40
ลืมบอกเขาว่าไม่เอาไม้ เพราะว่าเรามีตะเกียบ <laughs> ไม่เป็นไรได้มาแล้วก็คือ ถ้าเราไม่ อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่า หน่อกะลา นี่เขาเรียกว่าหน่อกะลา
เขาแช่ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าหน่อกะลามันคืออะไรนะ ก็อร่อยดีนะ ก็เหมือนเป็นทอดมัน อร่อย แต่อร่อยนะ อร่อยดี เขาบอกว่ามาที่นี่แล้วต้องชิมมี30 40 50 บาท กระปุกเท่าไหร่คะ
35ค่ะลูก
เอาอะไรดีอะ
35คือประมาณนู้น
ชิมก่อนใช่ไหม มะขามมะม่วง ชิมมะนาวแล้วกัน มะนาว โห ชิ้นใหญ่มาก
มะนาวต้องจิ้มให้ติดกะปิเยอะๆลูกกดลงไปใหม่แล้วดึงขึ้นมาพร้อมน้ำจิ้มฉ่ำๆลูกวิธีทานเขาลูก
อ๋อ ต้องจุ่มไปเยอะๆ แล้วก็ทานฉ่ำๆเลย
แล้ว แล้วหนูไม่กินเปลือกก็คายทิ้งแค่นั้นลูก
อืม
แต่ต้องจิ้มให้ติดกะปิฉ่ำๆ
อืมอร่อยอ่ะ
35 3 200ลูกลองเลยหนูลองชิมเลยลูก
คือ กินแต่ น้ำมะนาวข้างใน แล้วก็คายเปลือกทิ้ง โหอร่อยอ่ะ มะนาวอร่อย เอามะม่วงค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเอาใส่กล่อง
หนูถือถาดไปก่อน
ไม่เป็นไรค่ะไม่จิ้มไม่ต้อง เท่าไหร่นะ 35
35จ้ะลูก
นี่ค่ะ มีขนมไทย
เดี๋ยวนี่ซื้อฝากไปเดี๋ยว
ดูก่อนได้ค่ะ ชิ้นละ8 บาทค่ะ บุหลันด้านนี้เป็นขนมนึ่งค่ะ ตรงกลางทำจากไข่ค่ะ แป้งข้างนอกทำจากแป้งดอกอัญชันค่ะ40 บาทค่ะขอบคุณนะคะ
หมดแล้วไม่ทัน
ไม่นาน
ไม่เป็นไรงั้นเอาอันนี้ เอาอันนี้คืออะไรอะคะ
<laughs> ดาราทองหรือที่เรียกจากมงกุฎอะค่ะ
อ๋ออันนี้อะคะ
อันนี้สีเหลืองก็จะเป็นทองเอกนะคะสีชมพูเป็นทองชมพูนุชแต่ตอนนี้เรียกทองดำ
รสชาติเหมือนกันไหมคะ
มันจะใช้แป้งคนละอย่างอะค่ะมันก็อาจจะรสแค่คล้ายๆคล้ายๆกัน
อ๋อ อันนี้คืออะไรอะ
เสน่ห์จันทร์ค่ะ
คืออะไรอะคะ
หม้อการค่ะ อันนี้เป็นขนมโบราณนะหากินยากนะ อันนี้มีที่นี่ก็มีร้านเราทำร้านเดียวแต่ถ้าพวกนี้ก็จะ
สีฟ้ากับสีชมพูต่าง
เหมือนกันค่ะแค่คนละสีอันนี้เป็นอาลัวนมสดเป็นอาลัวนิ่มอะค่ะ
กันอันนี้อะไร อ๋อปกติเราจะเห็นเป็น
แต่ว่าจะไม่หวานมากใช่ที่เป็นลูกหยดน้ำมันจะออกหวานหวานใช่ไหมคะแต่ตัวนี้จะไม่หวานเท่าอันนั้น
6 ชิ้นค่ะ
ค่ะ48 บาทจ้า
โอ้ยเสื้อมัดยอมน่ารักมาก100 บาท กระเป๋าผ้า กระเป๋าผ้าเหมือนเรา จริงๆอารมณ์แบบอารมณ์ตลาดน้ำอะ อารมณ์แบบตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอ๋อนี่ร้านนี้เขาแช่ร้านนี้ เนี่ยอยู่ตรงไหนอะ นี่ มีคนไหมอะเขาเปิดไหมอะ ร้านนี้แหละที่เขาบอกว่าข้าวแช่อร่อยอุ๊ย ตัวใหญ่มากเลยอะ โอ้ อ๋อมีประวัติเขาแชร์ด้วยอ่ะ คือต้นอันนี้นะคะ แล้วก็ปอกเอาส่วนที่อ่อนที่สุดนะคะ เขาเรียกว่าหน่อกะลา
ถ้าหนูเดินตลาดมันจะมีกำกำขายตามที่ตลาดอะกำละ20
ค่ะ
บาท เอาไปลวกทานกับน้ำพริกหรือว่า
อ๋อ จริงๆ อันนี้คือเขาเรียกว่าต้นหน่อกะลาเลยเหรอคะ
ต้นหน่อกะลา
อ๋อ
อ่า
หอมมาก อืม อร่อย แต่ก็ต้องตักข้าวก่อนนะคะ อืม คือน้ำมันหอมมากเลยอะ เป็นน้ำมะลิเหรอ ชอบอันนี้ อันนี้อร่อยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นหัวไชโป๊อะ เสียงเรือดังมาก <laughs> วิวดีมาก เจนกินเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ คือพริกลวกห่ออะไรสักอย่าง
ไข่เรียก
อืม อันนี้อร่อย อันนี้คือเป็นพริกหยวกอะ ข้างในเป็นหมู แล้วก็ห่อด้วยไข่ คือ อุ๋ยเพิ่งเคยกินข้าวแช่ครั้งแรกนะคะ แล้วก็ตอนแรกกะว่า คือถ้าที่ขึ้นชื่อเลยคือที่เพชรบุรี อยากจะไปกินที่เพชรบุรีมาก แต่ว่าลองมากินที่นี่ก่อนนะคะ ก็อร่อยค่ะ อร่อยมาก เพิ่งเคยกินครั้งแรกแล้วก็ถือว่าถูกปาก เขามีแบบพาทัวร์รอบเกาะด้วยค่ะ นั่งเรือ วันนี้นะคะ ก็นี่เป็นขยะอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาของเรามากๆเลยอะ ก็คือ เวลาที่ไปซื้อน้ำแล้วเราบอกเขาไม่ทันว่าไม่เอาหลอดกับ เวลาไปทานข้าวที่ตามร้านอาหารอะจะมี เขาจะเอาน้ำแข็งเปล่าหรือว่าน้ำมาให้ใช่ไหมคะ บางทีเราก็จะแบบบอก แต่ว่าวันเนี้ยเราลืมบอกว่าเราไม่เอาหลอดนะคะ เขาก็เอาหลอดใส่มาให้เราเรียบร้อย และเวลาที่ใส่มาเรียบร้อยแล้วคือเราก็ จำเป็นต้องใช้ เพราะเราจะบอกว่า เอาหลอดคืนค่ะ ไม่เอาหลอดเนี่ยไม่ได้ เพราะเขาก็ควักมาแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นขยะชิ้นที่2นะคะ หลอด อันแรกคือไม้แหลมนะคะ แต่ไม้เนี่ยมันก็คือยังโอเคนะ มันในการย่อยสลายเนี่ย มันย่อยสลายได้ แต่พลาสติกอะค่ะ มันย่อยสลายใช้เวลานานมาก คือเอาจริงๆอะ มันแทบจะย่อยสลายไม่ได้เลยนะ การที่มันย่อยสลายไปอะ มันจะแตกเป็นไมโครพลาสติก ซึ่งเป็นแบบพลาสติกอนูเล็กๆที่ไหลลงไปอยู่ในทะเลนะคะ แล้วก็กลับมาพร้อมกับเจ้าสัตว์ทะเลนะคะ ก็จะไปอยู่ในสะสมในตัวปลาหรือว่าสัตว์ทะเลนะคะ แล้วเราก็เอากลับขึ้นมากินนะคะ ไอตัวไมโครพลาสติกเนี้ยมันก็จะย้อนกลับมาที่ตัวเรานะคะ แล้วก็ขยะที่เป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้เนาะก็ สัตว์ทั้งหลายอะไม่ว่าจะทั้งในทะเลแล้วก็ในป่านะคะ ก็คือได้รับผลกระทบมากอย่างเจ้าเต่าอย่างเงี้ยหลอดอย่างเงี้ยค่ะ มันไปทิ่มอยู่ในจมูกอะค่ะ คือก็น่าสงสารมากๆแล้วถ้าเราช่วยกันลดได้อะค่ะ มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ ก็เมื่อกี้ค่าเสียหายทั้งหมด 170 บาทนะคะ ข้าวแช่ ร้านข้าวแช่นะคะ
เออหนูรวมกับลังทองไปแล้วจ้ะ
35 3กล่อง100 3อย่าง100จ้าเลือกได้รวมได้นะคะ
นี่ค่ะ นี่นะ สีม่วงนี่ทำจากอะไรนะคะ
มันม่วงค่ะ
มันม่วงแล้วสีเข้ม
อันนี้เผือกค่ะ อันนี้ถั่ว
ๆอ๋อ 35 บาท นี่ค่ะ ชิม อันนี้เป็นถั่วแบบดั้งเดิม อร่อย ก็อร่อยแบบว่าที่เคยกินนะ ถ้าถั่วนะ อันนี้เผือก เผือกจะมีความนุ่มกว่า ถั่วนะ แล้วก็มันจะหนึบๆกว่า อร่อยดีค่ะ แล้วก็สีนี้เป็นมันม่วง มันม่วงอร่อยสุด มันจะมีความแบบนุ่มสุดเลย อร่อยค่ะ อุ๋ยชอบมันม่วงสุด รองลงมาก็เป็นเผือกนะคะ แล้วก็เป็นถั่ว เพราะปกติอ่ะ อุ๋ยก็ไม่ค่อยชอบกินเม็ดขนุนที่เป็นถั่วสักเท่าไหร่เนาะ แต่อันเนี้ยถือว่าอร่อยค่ะร้านนี้ อันนี้นะคะเป็น ส้อมที่อุ๋ยเตรียมมาเองนะคะ เป็นส้อมเปลือกข้าวสาลีนะคะ ผสมกับพลาสติกนะคะ ซึ่งจะใช้พลาสติกน้อยลงนะคะ เราก็สามารถพกได้นะคะ น้ำหนักเบา
ตามยาย
ไม่ต้องใส่ถุง
ถือไปเหรอ
เดี๋ยวใส่กระเป๋าไป
ไม่อร่อยคืนเลยจ้า ผักกรอบอร่อยสะอาดนะจ๊ะพี่ถ้วยละ30ผักทอดกรอบอร่อยนะน้องถ้วยละ30 บาท
ได้หน่อกะลามาค่ะ เดี๋ยวว่าจะลองเอาไปผัดดู น่าจะคล้ายๆกับไหลบัว ค่าเรือข้ามฟากคนละ2 บาทนะคะ มา2 บาทกับ2 บาท ค่ะวันนี้นะคะ อุ๋ยก็มาเที่ยวปากเกร็ดนะคะ แบบ eco นะคะ ก็คือเที่ยวโดยที่ เราสร้างขยะให้น้อยที่สุดนะคะ วันนี้เราอุ๋ยก็สร้างขยะไป2ชิ้น คือชิ้นแรกก็คือ ไม้แหลมนะคะ ที่บอกเขาไม่ทัน ชิ้นที่2ก็คือหลอดนะคะ ก็บอกเขาไม่ทันอีกเหมือนกันว่าเราไม่เอาเนาะ เพราะว่าอุ๋ยก็คือพกมาหมดทุกอย่างนะคะ ช้อนส้อมหลอด แล้วก็นี่ค่ะที่ซื้อกลับบ้าน ค่ะ ก็นี่เนาะ ก็จะมีอันนี้ที่เป็นเขามาในแพคเกจจิ้งที่เป็นถุงพลาสติกอยู่นะคะ ก็ ทำอะไรไม่ได้เนาะ ไม่ทันแล้ว ก็ต้องเอามาเป็นแบบนี้นะคะ ก็วันนี้ ใส่กล่องหมดเลยทุกอย่างเนาะ ก็ แทบจะไม่มีขยะเลย ก็มีอย่างที่บอกอะค่ะ 2 ชิ้นเนาะที่ใช้และทิ้งไปเลย แล้วก็มีเจ้าแหนมนะคะ ก็วันนี้อุ๋ยก็ จบการทำคลิปพามาเที่ยวปากเกร็ดนะคะ แบบ eco เนาะ อุ๋ยอาจจะไปที่อื่นแล้วอาจจะทำคลิปอีกเนาะ แต่คลิปพาเที่ยวเนี่ยอุ๋ยไม่ค่อยถนัด เพราะอุ๋ยก็ไม่ได้ชอบกินเนาะ บางทีอาจจะแบบรีวิวการกินหรือว่ามาในวันนี้ก็ถ่ายได้ไม่เต็มที่นะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่อง Style aui นะคะ แล้วฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe กันนะคะ เพื่อติดตามสาระดีๆจากอุ๋ยได้นะคะ วันนี้ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ